เพื่อนๆคะ สมมุตินะคะว่าหากเรามีรถกับบ้าน วันนี้ถ้าเราต้องเลือกระหว่างรถกับบ้านเพียงอย่างเดียว เราจะเลือกอะไรคะ ที่เอถามมานะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะตอบว่าเลือกบ้านนั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ว่าบ้านเป็นที่อยู่อาศัย บ้านเป็นปัจจัยสี่ บ้านเป็นศูนย์รวมของจิตใจ แล้วบ้านเนี่ยก็อยู่ได้หลายคน ส่วนรถเนี่ยใช้สำหรับการเดินทาง หากเราไม่มีรถนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะเดินทางโดยใช้วิธีการอื่นๆ เช่น ใช้รถโดยสารประจำทางนั่นเองค่ะ แต่ข้อมูลที่น่าตกใจเพื่อนๆทราบอะไรไหมคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านในประเทศไทยนั้นไม่มีประกันอัคคีภัย ซึ่งเรานะคะคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสุภาษิตคำโบราณที่ว่าโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนั้น จริงแท้แน่นอนเสมอมาและเสมอไป น้ำพัก น้ำแรง หยาดเหงื่อและคราบน้ำตา ที่กว่าจะได้มาซึ่งบ้านแสนรักหลังนี้ สูญสลายไปเพียงพริบตา เพราะอัคคีภัยที่เหลือไว้เพียงผืนดินเปล่าและเถ้าธุลี จะดีกว่าไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีประกันอัคคีภัยที่จะช่วยเข้ามาคุ้มครองบ้านที่เรารัก บ้านที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจ ในวันที่เราเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ยามที่เราเดือดร้อนมากที่สุด ประกันจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาทำให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุด ประกันอัคคีภัยสำหรับบ้านอยู่อาศัย ทุนเริ่มต้น ห้าแสน บาท จ่ายเบี้ยประกันเพียงปีละ เจ็ดร้อย บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ปีละ เจ็ดร้อย บาท ซึ่งหารมาแล้วไม่ถึงวันละ สอง บาท แถมฟรีน้ำท่วม สองหมื่น บาท ทุกกรมธรรม์ค่ะ เพราะบ้านคือสถานที่ที่เรารัก ทุกความปลอดภัยในเรื่องบ้าน ให้เราช่วยดูแลนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ